มากินข้าวป่าเด้อพี่น้องกินข้าวกับน้องสาวพิมพ์คือเก่า มื้อนี้ก็ได้ออกไปหาหน่อไม้นะพี่น้อง อืมยุงคงมาลายเอ้ยอืมยุงเอ้ย
เอาช่องหมวกอะ ลูกขนาด
เคยมาคือกันนะบ่ไหวกับยุง
อืม
คือยามันนะ
อืม
โอ้ยยุงนี่คงมันลายเอ้ย
อาหารหลา
สิบพันหมดนะ
อืม เอาเพิ่มเอิญคนในเมลจาขนาดสูงเลย
<coughs> เอาไปยังกระจบตัวเดียวนะ
อืม
มาพี่น้องเนาะกินข้าวเพี้ยนพี่น้อง ข้าวเสาร์ทันกินหากะมานี่ แต่ห้าหน่อใหม่เนาะ อันนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วพี่น้องหิวข้าวได้ มากินข้าวป่าเด้อพี่น้อง
โทรศัพท์ไอเจ็ดเอิ่มอะไร
ครับก็บ่
อืมหมวก
อืม
อีกเจ็ดอีก
กินข้าวกับน้องสาวพิมพ์คือเก่า
หมวก
มื้อนี้ก็ได้ออกไปหาหน่อไม้นะพี่น้อง อืมยุงคงมาลายเอ้ย อืมเอาขาดเนี่ย นะ
คือเอ็นเนี่ยจะออกแล้ว
อืม
เดี๋ยวชาร์จ
อืม ได้บ่า อืมยุงเอ้ย
ให้จุดตรงบาสาง
บ่บ่บ่
เอาช่องหมวกอะ ลูกขนาด
อืม เคยมาคือกันนะบ่ไหวกับยุง
อืม ไม่ต้องเราละมังสว่างเงินมาจ่อง
เขางงกับฟัง อืม
ถ้าเราจับสิบโมงสิบเอ็ดโมงผมหมดแล้ว
อืม
ไม่ได้
โอ้ยยุงเลย
ไม่ไม่
ผมไปซื้อแก้ว
อืม
เจียวได้ละสิบพัน ห้าพันนะ
สิบพันนะ สิบพันเจียง อืม
อืม มันบุก
ไม่มาฝึกอ่ะมาฝึกหลักเริ่มแต่มาตัวหา
เลย
มีมันมีมันมีมาฝึกอ่ะ
มันชวน ทุกมัน
อืม
จับปลูกมันจะให้แล้วมาจากจัน
แต่มันคือไปหมดอันเพิ่งอ่ะ
ให้ดวง ก็มามเลย
อืม
อืม ตอนนั้นต้องโล่งก็ถึงแต่
อืม
เฮ้ย
แกสลิกา
โล่งอินสัตว์
เอาเหลือสองตัว มันเป็นนอกจากติ
อืม
เอาเรื่องสองติ
อืม ทำมาเล่นกูว่าเบื่อ
ไปออนอี มันก็มามังลูกมันนี่เหรอ งามไอ้ตัวแก่ ตัว ตัวตัวตัวโซ่
อืมมันรสชาติ
อืมไม่ฝา แกอยากเกี่ยวแกก็ก็เรียกว่าสาว
มุกมอนก็ยากจัง
คิดถึงงานเนี่ย
นักมวย นั่นมันเป็นยุง มาบุญติดเจียวนะ
อืม อยากมาลิเมียยามกลงกลงตีแต่กัดเป็นกระป๋อง เราช่วยในหกแสน เป็นเพเป็นปองโลยห้าสิบ ไม่แต่สองปีหมาย โลนึงเป็นเจ็ดสิบแปดพันก็อย่าง หมดแล้ว เรียนไปแจกอะไรสบอง
แจ้งแพ้เงินเพลงมาแพ้หรอ
แพ้เถอะ แพ้ลงลงไปก็เส้นคน มันจะว่ามันเป็นล้านคนนี้
บัตรก็ลงแต่เนี่ยแปะบัตรแปะก็ลง
จะน่าจะน่าอีจังหรอกสิ จะหาก็ลงปีเนี่ย ร้อยห้าสิบปังคือ
บัตรก็ลง
บ้าก็ลงเต็ม แหละก็ลงแกะแต่ก็ลงไปแยะปากก็ลงตัวมา ก็ลงบอกมันอีเรามันจัดแผลก็ลงจ้า มันน่ะคือแบบ
อ๋อ บัตรจัดลงแกะดอยดู เสียหกสิบสอบ ต่อจองพดพดพด ลงตีหัวทำไร ป้าบิ๊กมักลันเอิญนะโอ้มวนกันเลยครับ มันแบบห้าสิบปลายโล ลงนานนานหกสิบเอ็ด บัตรได้หกสิบเอ็ดโล มันก็ลงจ้ะ
รักไปกลงจ้ะ
เด่นบอกเกรงใจดิจักปั่นบอก นกทึบก็อ่ะ
ให้แต่ให้แต่เป็นกระสอบมาลูก ตัวตัดกระสอบ
ลบเดิม
ป่ะเนี่ยแต่มันนักตัดเป็นกระสอบอะก็ดิ้งเออไหม
มันติดเป็นโหลเตอ โลนึงจะพัน
ก็ฮะ
อืมแต่ก็ลงแกะ ติดเริ่มเป็นโหล ครับ แต่โลจะพันหัว
ปะนั่นนะ
อืม เจ็ดพันแปดพัน อืม
ให้ติดเอาต่อต่อโลนึงสิบสองพัน ก็แค่เป็น เจ็ดบาท
อ่า เบียร์แจ้งจังหวัด
แฟมิลี่เนาะ โลนึงสิบแปดพันไม่หมายบุกกะลงลงตีสมัยอ่ะเราหกหกแสน
เจ้ากินข้าวแล้วมาชวน เอฟ ซี เนาะ
อืมต้องให้เพชร จักยังไงอ่ะ
โอ้ยยุงโคตรลายเลย
มันจะรักเลยเออกูอ่ะ
เออว่าสิได้ใส่หมอง บ่มั่นใจบ่ฮู้ว่ามันสิมีปลาหรือบ่เลยบ่อยากใส่
อืมแบบผิดอย่างใส่หม้อเขา อันนั้นหมดแล้วเขาว่า เขาผิดอย่าง
พยานเขาลักแล้ว เขาเจ้ามาคิดอย่างอยู่นี่นะ เลยบ่กล้าใส่ บ่มีหยังกินข้าวพี่น้อง กินข้าวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกินเนาะ ซื้ออั่วอยู่ตลาดสิบพันได้แต่ซองอัน
ลงคอ
อืม ได้แต่ซองหยัง
ลงคอ
เขาเอิ้นฮะ
คอ
ข้อ
อืม
ได้แต่ซองข้อบ่ แม่นบ่
อืม โลกแบบ
อืม เบิ่งเอาพี่น้องเนาะ นี่ น้องสาวพิมพ์เพิ่นกินข้าวบ่ส่วนกันนะนี่ เพิ่นว่าหิวแห้งขนาด แต่เช้าเราบ่ได้กินข้าวนะ กินข้าวกินข้าวเช้าก็บ่แซ่บพี่น้องบ่มีแนวกินนะ ก็เลยว่ามาอันนี้ไปซื้อแนวกินอยู่ตลาดเนาะ ซื้อตัวใดเห็นแต่น้อยๆน้อยสิบพัน ยี่สิบพัน ก็เลยเอาอัวนี่แหละ สิบพันได้แต่ซองคอพี่น้อง หาซื้อของกินกับเพลงเลยสมัยนี้พี่น้องเอ้ย เลยออกไปหากิน หาหน่อไม้นี่แหละ ขึ้นกับผู้ดุพี่น้อง ผู้บ่ดุก็หาซื้อ ของกินอยู่ตลาดเนาะ ผู้ดุก็ ก็พอได้แก้ไข เนาะ
เรื่องค่าเรื่องอาจารย์เลย
อืม <laughs>
อาจารย์เลย
มันสิเป็นช่างกินเลย บ่ไว้กับยุงยุงคุมมันลายเนี่ย
อือ
นี่พี่น้องเนาะ หน่อไม้ห้ามื้อเช้านี่ อืม หากระไดอันนี้ กระตาหนึ่งนี่ก็เลยใส่อันนี้ใส่กระสอบ ได้แล้วกระตาหนึ่งพี่น้องนี่ โอ้ยยังสิไปหาต่ออีกบ่ฮู้ว่าสิได้ หรือบ่กระตาหนึ่งนี่เนาะ อืม
อินตะวังบอกอีเอิญอิน คิดว่าเจาะตะวังบอกอันที่
โอ้ยยุงคนมาลายพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหว
เจ้า เจ้า
ได้
ว่าง เจ้า
ไปพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็สิได้อันนี้ เตรียมออกเดินทางเลยพี่น้องเนาะเพราะว่ากินข้าวกินน้ำกันแล้วๆพี่น้อง กินข้าวกับน้องสาวพิมพ์กินข้าวป่านแหละพี่น้องเนาะก็สิได้ไปหาหน่อไม้ต้อยพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิได้หรือบ่เนี่ย บางอย่างหาก็ได้กระตาหนึงแหละพี่น้องว่าสิได้หาอีกเนาะ เอาอีกยังกระตาหนึงก็พอแล้วพี่น้องเนาะ ก็สิได้กลับบ้านเมื่อนี่แหละพี่น้องเนาะเอา ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามและมารับชม
จบเลย
มาเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องเนาะ บาซีกาสิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมเพียงนี้พี่ก้อนแล้ว อ่าสิไปติดตามคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวบาซีกาสิได้อัปเดตใหม่ ยังสิไปหาหน่อไม้อีกพี่น้องเนาะ เอาบ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปต่อไป